จงเตือนตนไว้เสมอว่าเพียงวาจาก็พาวิบากกรรมได้ พาไปนรกได้ คนที่ชอบด่า คนที่ชอบให้ร้ายผู้อื่น คนที่ชอบพูดไม่ดีถึงผู้อื่น คนที่ชอบยุยงให้คนอื่นเกลียดกัน เพราะผลประโยชน์ของตนเอง กรรมจะตามมาเร็วมาก หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านกล่าวสอนไว้ กรรมทางวาจาเป็นกรรมที่หนักที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด เพราะว่ามันเป็นกรรมที่เราสร้างได้บ่อยที่สุด ไม่ทันกับอุปนิสัยของตนเอง บางคนก็ชอบนินทาเป็นอุปนิสัย บางคนก็ชอบพูดยกตนข่มท่านเป็นอุปนิสัย บางคนก็ชอบพูดโอ้อวด บางคนก็ชอบมากเลยเวลาที่เอาเรื่องของคนนั้นไปพูดให้คนนี้ฟัง เป็นเรื่องสนุกปาก และทำให้เขาทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือเวลาที่บางคนอิจฉาคนอื่นก็จะชอบพาคนอื่นเกลียดชังคนที่เราอิจฉาไปด้วย หาเรื่องให้ร้ายเขาสารพัดสารเพ นี่แหละแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงระบุว่ากรรมที่ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน ปิดทางเจริญไว้คือการยุยงให้คณะสงฆ์แตกแยกกัน จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นห้ามสวรรค์ห้ามพระนิพพาน แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ กับคณะสงฆ์แต่เราทำกับคนที่มีศีลมีธรรม หรือคนปกติก็ตามที่เขาก็มีทั้งความดีและความไม่ดี บางทีแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่ทำบุญ นี่แหละเราไปทำกับคนที่มีความดีอยู่ในจิตใจ แม้จะเป็นส่วนหนึ่งของความดีก็ตาม มันทำให้เราเกิดบาปอกุศลขึ้นมา กรรมเวรกรรมเวรจะตามมาเร็วมาก ถือเป็นกรรมหนักและส่งผลเร็วมาก เพราะทำให้คนอื่นเสียใจ ทำร้ายจิตใจของคนอื่น กรรมทางวาจาเป็นกรรมที่ทำได้ง่ายมาก แต่คนเรามักไม่ทราบผลของกรรมว่าส่งผลร้ายแรงขนาดไหน บางคนเพียงแค่พูดไม่ดีกับคนอื่น ก็อาจเป็นเหตุให้ถึง ความถึงขนาดโกรธเกลียดกันชั่วชีวิต บางรายคำพูดเพียงไม่กี่คำก็ทำให้ไม่ไม่พูดกันไปเป็นหลายปี นอกจากนั้นยังเป็นเหตุให้ขึ้นโรงขึ้นศาลหรือทะเลาะกันไปจนถึงขั้นฆ่าตัวตาย ก็เพราะคำพูดที่ไม่ดีเป็นต้นเหตุ ก็มีจำนวนมาก คนที่หมั่นสร้างกรรมทางวาจาอยู่เสมอ ผลแห่งกรรมนั้นจะแสดงผลออกมา จะเป็นที่รังเกียจของผู้อื่น บดบังกรรมดีทั้งปวง เสริมพลัง แรงกรรมชั่วอื่นๆให้แรงขึ้น จะทำให้ชีวิตพบกับความวิบัติในทุกรูปแบบ จะทำให้ชีวิตเดือดร้อน จะมีเรื่อง มีราว มีภัยอยู่เสมอ ไม่เป็นที่ปลอดภัย เป็นเหตุแห่งอุปสรรคต่างๆ ทำงานใดๆก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ ขัดขวางโชคลาภที่จะเข้ามาทั้งปวง เป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเองและคนรอบข้างไม่จบสิ้น นี่เป็นเพียงผลกรรมที่เกิดจากการกระทำกับบุคคลธรรมดา ยิ่งหากว่าเป็นเป็นศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้มีบุญผลกรรมจะมากขึ้นเป็นทวีคูณ ถ้าเกิดเราไปทำก้าวล่วงกับผู้ที่มีบุญมีศีลมากกว่าเรา หรือผู้ที่ทำบุญทำทานมากๆ ดังนั้นการพูดจาอะไรก็ตามควรตรึกตรองอย่างมีสติว่าเกิดกรรมแก่ผู้ใดหรือไม่ หากพลาดพลั้งไปให้รีบแก้ไขหรือหยุดการกระทำนั้นๆเสีย และตั้งหน้าตั้งตาตั้งสติรอที่จะรับผลกรรมด้วยความไม่ประมาท เพราะกรรมทั้งหลายที่ก้าวล่วงไปแล้ว แก้ไขไม่ได้ เราก็ต้องมีสติปัญญาในการที่จะรับผลของกรรมนั้นๆ กรรมทั้งปวงเกิดขึ้นเพราะความประมาทของจิตทั้งสิ้น หากจิตไม่ประมาทต่อกิเลส ไม่ว่ากรรมใดๆก็เกิดขึ้นได้ยาก ดังนั้นต้องระวัง ระมัดระวังให้ดี อย่าสร้างบาปสร้างกรรม อย่ากระโจนเข้าไปร่วมสร้างกรรมกับใคร อย่าเข้าไปคอมเมนต์ด่าทอ อย่าเข้าไปร่วมเกลียดชังของผู้ผู้ อย่าเข้าไปร่วมเกลียดชังกับผู้อื่นโดยที่เราไม่รู้ไม่รู้จัก อย่าไปหมั่นไส้ใคร อย่าไปทำตามกิเลสของตนเอง บางทีแล้วเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ เราอาจจะมีคู่เวรคู่กรรมที่เห็นหน้าแล้วหมั่นไส้ เห็นหน้าเราไม่ชอบ ทั้งๆที่เราไม่รู้จักพื้นฐาน เราไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวเลย แต่เพราะความหมั่นไส้ที่เป็นผลมาจากอดีตชาตินี่แหละ ทำให้เราสร้างกรรมทางวาจากับใครต่อหลายคนที่เราไม่รู้จักหรือรู้จักก็ดี
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ